ว่าเอามะม่วงไว้ให้ตากิน ยังอยู่
ตาจิตไม่อยู่บ้าน
อ๋อ หมดเที่ยวนี้ก็หมดแล้วนะเพราะแม่เก็บหมดแล้วมีแต่ลูกอ่อนๆแล้ว มีแต่ลูกยำเปรี้ยว ขี้เกียจให้ป้าอีทไม่ต้องให้ละให้ป้าอีทไปสองรอบแล้ว นี่พอมารอบนี้ซื้อพริกแกงมาให้แม่อีก
สั่งไว้เหรอ
ไม่สั่ง ไม่เคยสั่งอะไรเขา บางทีเห็นเราเอาของไปให้วันนั้นแม่แกงก็แกงไปให้เขา แกกินคนเดียวบางทีไม่ได้เกี่ยนส่วนยายยายก็อยู่อีกหลังนึง ก็กินผัวกินเมียก็แต่ว่า ผัวก็ไม่กินแกงเผ็ดๆอ่ะเขาจะกินผัดๆลูกก็ไม่อยู่นี่ลูกจบปีนี้แล้วลูกเห็นไหม อนามัยแต่งชุดสีฟ้าน่ะ นึกออกป่ะ
อืม
สาธารณสุขอ่ะไม่ใช่นะ